ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ นายชำนาญเกียรติวงนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวชนานันท์ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน ประชุมมอบนโยบายด้านสวัสดิการแรงงาน และด้านแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม มอบหมายให้นายวีระศรีแย้ม นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงการใช้ระบบสารสนเทศที่พัฒนาใหม่ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบสารสนเทศ ให้บริการด้วยเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์ ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดบุรีรัมย์ และบริษัทสยามมอดิฟายสตาร์จำกัด จัดกิจกรรม สิบสอง พฤศจิกายน วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านหนองน้ำขุ่น หมู่ที่ สาม ตำบลหนองบัว อำเภอปะคำ จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมในงานประกอบด้วย พิธีมอบทุนการศึกษา กิจกรรมทาสี โรงอาหาร ห้องน้ำ และการให้ความรู้ด้านความปลอดภัยจำนวน ห้า ฐาน ผู้ร่วมงานประกอบด้วยนักเรียน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา และเครือข่ายจป.จำนวน สี่ร้อย คน โดยมีนางสาวมนรัตน์ โถนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการจัดกิจกรรม เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น มอบหมายให้นายวรวิทย์ สาโทรัตน์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการจังหวัด ชั้น สอง ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายอนุพงศ์ สุขสมนิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น มอบหมายให้นายวรวิทย์ สาโทรัตน์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ระดับจังหวัด ณ วัดทุ่งโพ ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธี ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน สาม คน เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ